โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
Vänta vänta
นี่ไง
<laughs>
ถ่ายวิดีโอเลย
อ่ะถ่ายเอาเก็บเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยจะถ่าย <laughs> อ๋อเขาตัดอย่างนี้อ่ะอ่ะดูดูหน่อยเขาทำยังไงอืม
นี่นะคะ
อืม
เห็ด
ค่ะ
มันชื่อเห็ดKarljohanค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนอนนะคะเราจะตัดทิ้ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไว้
นี่ระวังเข่านะคะ
อันนี้นะคะ ค่อนข้างแก่ค่ะแก่เหมือนคนเก็บค่ะ
<laughs>
อุ้ยอันนี้สวยค่ะ
จ้ะ อ่ะไป อ๋อมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันเนาะ
นี่กำลังขึ้น
อืม
เก็บไว้
เห็นพี่เห็นใน YouTube เวลาเขาเก็บเขาเขาเขาปิดรูด้วยใช่ไหม
อันนี้ เออ เขากบเขากบไว้
<laughs> ปิดรู อ้าวป้าลอมอย่าไปไกล เดินต้องดูใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเหยียบมัน